ชีวิตมีค่าจงอย่าประมาท ดวงตกพลั้งพลาดอาจถึงชีวี ควรหาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ดี คุ้มครองชีวีจะไร้ทุกข์พบสุขนิรันดร์ สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน สำหรับวันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ 14 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2569 วันพุธวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ที่จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังซุปเปอร์ฮิตในห้วงช่วงเวลานี้ นั่นก็คือเหรียญพญาชิงดวง เนื้อทองแดงเถื่อน สุกสกาวสว่างไสวยิ่งนัก พญาชิงดวง ท่านอาจจะทราบที่มาที่ไปหลายคลิปที่ผ่านมา แต่เนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อน และโดยเฉพาะด้านหลังนั้น ประดิษฐานองค์พระปิดตาพังพกาฬ ซึ่งหาได้ไม่ง่ายนักนั่นเอง ด้านหน้าเหรียญเป็นเหรียญลูกลักษณะกลม ล้อมรอบด้วยจักรอาวุธของเทพเจ้าเบื้องสูง ภายในประดิษฐานรูปพญาชิงดวงสี่กรเหาะเหินเดินอากาศหาวเป็นดาวเป็นเดือน มีบทพระคาถาปลุกเสกอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา พระคาถาปลุกเสกนั่นก็คืออิทธิฤทธิหนุมานะธงคงสามจบ อิทธิฤทธิหนุมานะธงคง จะเรียกว่าเป็นบทปลุกก็ได้ เพื่อให้บังเกิดอิทธิฤทธิอิทธิเดชของพญาชิงดวงนั่นเอง ด้านหลังนั้นเมื่อพลิกดูด้านหลังขอบก็เป็นรอบวงกลมนั้นรอบนอกจะเป็นจักรอาวุธมหาเทพ ส่วนถัดเข้ามาด้านในนั้นจะเป็นองค์พระราหูอมจันทร์อมพระอาทิตย์ ตรงกลางพระปิดตาพังพกาฬ สุดยอดพุทธคุณ สุดยอดนิยมมาแต่ครั้งอาณาจักรศรีวิชัยนั่นเอง ภาพทุกภาพรูปทุกรูปบทความทุกบทความก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของรูปเจ้าของภาพและเจ้าของบทความนั้นๆด้วยนะครับผม พระปิดตาพังพกาฬก็คือวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธคุณโดดเด่นด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยอันตราย เสริมโชคลาภและแก้ไขอุปสรรคในชีวิต โดยมีที่มาจากศิลปะอาณาจักรศรีวิชัย และเชื่อว่าหมายถึงผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลา เหนือความมืดมิด สามารถทำลายสิ่งร้ายให้สิ้นไปได้นั่นเอง พังพกาฬจึงหมายถึงการทำลายล้างสิ่งร้าย ความมืดมิดหรืออุปสรรคในชีวิตให้สิ้นไป พระปิดตาเป็นการปิดดวงตา หมายถึงการไม่รับรู้สิ่งชั่วร้าย มีสมาธิและมีปัญญานั่นเอง ต้นกำเนิดเชื่อว่ามาจากยุคอาณาจักรศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 เป็นรูปเคารพของพระโพธิสัตว์พังพกาฬ หรือองค์จตุคามรามเทพนั่นเอง เนื้อทองแดงมี3ช้อยคือทองแดงเถื่อน ทองแดงผิวรุ้ง และทองแดงผิวไฟ รวมทั้ง3ช้อยนี้สร้างเพียง 9,999 องค์เท่านั้นเอง ทั้งทองแดงเถื่อน ทองแดงผิวไฟ และทองแดงผิวรุ้ง สร้างรวมกัน 9,999 เหรียญเท่านั้นเอง อธิษฐานจิตปลุกเสกถึง 17 วาระ วาระแรกวัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์ วาระที่2วัดพระธาตุนครศรีธรรมราชศาลหลักเมืองเมืองนคร วัดฉลองภูเก็ต วัดเขารังภูเก็ต วัดเขาอ้อพัทลุง จนกระทั่งถึงวาระ 17 วาระจบ นั่นก็คือวัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง เรียกว่าดีในและดีนอกไม่ธรรมดา พญาชิงดวงคือวัตถุมงคลประเภทเหรียญที่สร้างขึ้นโดยการรวมพลังพุทธคุณ จากพญาชิงชัย ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของหนุมาน ผสานกับศาสตร์ของท่านท้าวจตุคามรามเทพ และยันเหนือดวง พระราหูอมจันทร์ อมพระอาทิตย์โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อช่วยให้ผู้บูชามีชัยชนะเหนือดวงชะตา ลดอำนาจของดวงดาว และโชคชะตาที่อาจไม่ดี ส่งเสริมโชคลาภบารมี และพลิกฟื้นดวงชะตาให้ดีขึ้น ตามแนวคิดขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปจักรเทพศาสตราทำลายล้างอธรรมนั่นเอง ด้านในเป็นรูปพระยาชิงดวงหนุมานสี่กร ฤทธิเดชสูงและคาถาอิทธิฤทธิหนุมานะธงคง เรียกฤทธิ์เรียกเดชขึ้นมานั่นเอง ด้านหลังเป็นกลุ่มพระราหู กลืนนกยูงก็คือพระอาทิตย์ กลืนกระต่ายก็คือพระจันทร์ รองรับยันพระปิตา รองรับพระปิตาพังพระการ อันอุดมสูงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชนั่นเอง เป็นการผสมผสานวิชาวานรขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาและศาสตร์การชูดวงนั่นเอง มีอานุภาพมีชัย ชัยชนะเหนือดวง คือไม่ตก อยู่ใต้ อำนาจของดวงดาวอย่างเบ็ดเสร็จนั่นเอง เสริมดวงพลิกดวงชะตา ช่วยเสริมสร้างบารมีโชคลาภหนุนดวงให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ปรารถนาของเราท่าน ชีวิตใหม่ปีใหม่นั่นเอง ประดิษฐานในกล่องที่งดงาม สีแดงแรงฤทธิ์พญาชิงดวงตัวหนังสือไทย สีทองลงทองลวดลายไทยลงทอง ที่ระลึกกฐินหมื่นหิน 2568 ตรงกลางเป็นโลโก้องค์พญาชิงดวงเหาะเหินเดินอากาศ หาวเป็นดาวเป็นเดือน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เนื้อทองแดง มีทองแดงเถื่อนทองแดงผิวรุ้งและทองแดงผิวไฟ 9,999 เหรียญทั้งหมดนั่นเอง ก็ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้ แกะออกจาก ซองพลาสติกด้วยความเกรงใจญาติ ก็ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้แกะออกจากซองพลาสติกด้วยความเกรงใจญาติผู้เป็น เจ้าของเหรียญนั่นเองนะครับผม ใช้ และโชว์ เจ้าของเหรียญได้เปิดราคาไว้เพียง 1,500 บาท งามทั้งศาสตร์และศิลปะยิ่งนักหาวเป็นดาวเป็นเดือนแต่งองค์ทรงเครื่องครบเครื่อง เป็นนัยยะถึง เดชอำนาจเดชะบารมีได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อน ฐานะชีวิตความเป็นอยู่ให้สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ด้านหลัง ตรงกลางไม่ธรรมดา ประดิษฐานองค์พระปิดตาพังพกาฬ สุดยอด มหามงคล ยอดนิยมมาแต่ครั้งอาณาจักรศรีวิชัยนั่นเอง หลังปิดตาพังพกาฬ จะพบเห็นได้น้อย จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง งามตายิ่งนัก มีหมายเลขกำกับ สำหรับท่านที่ญาติธรรมและแอดมิน ญาติธรรมและท่านที่ปรารถนา FC ที่ปรารถนาจะบูชาเหรียญองค์ดารานี้ โปรดติดต่อได้สองช่องทาง ดังจะกราบเรียนต่อไปนี้ ท่านที่ประสงค์จะบูชาเหรียญองค์ดาราในรายการนี้ โปรดติดต่อเข้ามาได้สองช่องทาง นั่นก็คือทางเพจและ ID Line G3499 นะครับผม ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก 3499 และ G3499 ไม่มีเว้นวรรคนะครับผม ขอบพระคุณครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม แก้วแหวนเงินทองเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งๆ ขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไป